กระแสความปังของลิซ่า Blackpink ยังคงมีมาให้ติดตามอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ เพราะไม่ว่าน้องจะทำอะไรไปที่ไหน ก็มักจะกลายเป็นที่ชื่นชมและถูกพูดถึงโดยตลอด ล่าสุดมีบทความจากนิตยสาร VOGUE MEXICO ได้กล่าวถึงลิซ่าอย่างชื่นชมว่า ลิซ่า Blackpink ทำลายโลกอินเทอร์เน็ตด้วยมินิเดรสโครเชต์บทความได้กล่าวเอาไว้ว่า โซเชียลมีเดียของคนดังนั้นทำให้เราได้เห็นการใช้ชีวิตของพวกเขา โดยเฉพาะมุมมองจากปัจเจกบุคคล โดยบรรดาสมาชิก Blackpink เราขอมอบให้น้องคนสุดท้องอย่างลิซ่า เป็นคนที่มีสไตล์และมีแฟชั่นที่ดีที่สุด อย่างเช่น มินิเดรสโครเชต์ที่เป็นไวรัล เพราะทันทีที่โพสต์ลงบน ไอ จี ก็ได้รับการกดไลค์หลายล้าน และการแสดงความคิดเห็นชื่นชมมากมายหลายแสน ในเวลาเพียงไม่กี่นาที อีกทั้งยังกลายเป็นหัวข้อบนเทรนด์บน X หรือ Twitter เนื่องจากเธอไม่ค่อยได้แชร์รูปถ่ายในชุดชายหาด ลิซ่าดูดีมากในชุดมินิเดรสโครเชต์ซิลีนสีขาว ซึ่งเธอสวมทับบิกินี่ที่สวมไว้ด้านใน และเพื่อเสริมลุคการแต่งตัว เธอเลือกกระเป๋าจากแบรนด์ฝรั่งเศสแบรนด์เดียวกันกับที่เธอเป็น ambassador และมีแว่นกันแดดเป็น accessory สรุปก็คือเรียบง่ายและลงตัวกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ได้ยินได้ฟังแล้วมันใจฟูจริงๆนะคะ ซึ่งต่อไปลิซ่าจะมีผลงานอะไรออกมาให้สื่อทั่วโลกได้ชื่นชมอีก ต้องรอติดตามกันนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวสารของลิซ่าได้ที่ช่องของเรา YakRoo Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป กด subscribe ไว้เลย